สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนและก็แฟนเรื่องดาบพิฆาตอสูรทุกคนเลยนะครับผม สำหรับคนที่ดูดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2จบไปเมื่อวันที่ 13 กุมภานี้ ก็คงจะมีความสุขไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับตอนจบที่มันแบบ ดี วันนี้ก็มีข่าวเร่งข่าวด่วนที่จริงก็มาตั้งแต่วันที่ 14 แล้วนะครับผมแต่ผมไม่ได้ว่างทำนั่นเอง นั่นคือประกาศทำอนิเมะดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3หรือภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองครับผมซึ่งทาง Official เขาก็ประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าจะประกาศทำแต่ไม่ได้บอกวันฉายหรือว่าภาคนี้มีกี่ตอนกันนะเขาก็ไม่ได้บอกนะครับผมผมลืมบอกไปนะครับผมคลิปนี้เป็นพอดแคสต์นะครับผมจะไม่มีภาพประกอบนะครับเพราะว่าเป็นข่าวเร่งข่าวด่วนผมก็ทำช้าด้วย ส่วนถ้าจะให้คาดเดาว่าดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3นั้นจะมาตอนไหนถ้าเป็นปีนี้ผมก็ว่าปลายปีนะครับผมถ้าเป็นปีหน้าก็น่าจะต้นปีครับผมพวกเขาน่าจะไม่ปล่อยให้รอนานกันแน่นอนเพราะว่าการตลาดของเขานี่ดีมากเลยนะครับผมปล่อย teaser มาวันที่ 14 กุมภาพันธ์นั่นคือวันวาเลนไทน์ตรงกับเสาหลักแห่งความรักพอดีเลยนะครับซึ่งทีมงานเขาทำการบ้านมาดีมากผมรับรองเลยว่าเขาไม่น่าจะปล่อยให้รอนานจนเกินไปแน่นอนครับผมส่วน teaser นะครับผมจะเปิดท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมส่วนตัวละครหลักๆในดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3หรือภาคหมู่บ้านตีดาบนะครับผมที่เขาเปิดเผยมาแค่แบบผมไม่ spoil นะผมรู้แต่ผมไม่ spoil นะฮะ แน่นอนว่ามีเสาหลัก2คนนั่นก็คือเสาหลักหมอกกับเสาหลักความรักนะครับผมแล้วก็มีอสูรอีก2ตัวที่มันบิ๊กบึ้มนั่นเองฮะแต่ไม่ spoil นะฮะสำหรับคนที่รู้แล้วก็อย่าไปพิมพ์ spoil ใต้คลิปผมละกันนะครับผม แล้วก็ดาบพิฆาตอสูรภาคช่างตีดาบนะครับผม ภาคนี้จะเป็นภาคที่3แล้วก็เป็นภาคที่จะปูไปสู่ภาคสุดท้ายนั่นคือปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเอง นั่นก็คือเป็นตัวเชื่อมชั้นดีแล้วภาคนี้ก็มันไม่ใช่หยอกถ้าคุณดูซีซั่น2แล้วมันประทับใจขนาดไหนซีซั่นนี้ก็อาจจะประทับใจมากกว่าเก่าผมแนะนำให้พวกคุณไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์ถ้ามันมานะครับตอนนี้มันยังไม่มาไงครับผมหรือถ้าดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3ประกาศวันฉายเมื่อไหร่ผมจะทิ้งเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือไม่ผมก็จะไปโพสในเพจ Facebook ของผมไปกดติดตามกันได้ใต้คลิปนี้นะฮะ ถ้ามันมาแล้วช่องทางการดูถูกลิขสิทธิ์ก็เดาง่ายๆครับผมก็น่าจะแบบซีซั่น2ก็อย่างเช่น true id Bilibili ประมาณนี้ อันนี้ก็คือการคาดเดาของผมล้วนๆถ้าผิดอะไรต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปผมนะฮะเพื่อนๆคิดว่า ดาบพิฆาตอสูรซีซั่น3นี่มันจะฉายตอนไหนฮะปีนี้ปีหน้าหรือต้นปีก็ว่ากันไปนะคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ก็จบข่าวเร่งข่าวด่วนกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมถามกันมาได้ถ้าผมตอบได้ก็บอกได้ถ้าผมตอบไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผม แล้วก็ไปดู teaser กันเลยครับผม